มาถึงแล้วห้องแรกของคุณพ่อคุณแม่ นี่ครับห้องพัก บรรยากาศ เรือนนี้มีเรือนชื่อว่า เรือน Love at First Sight รักแรกพบ นะครับผม มีสร้างด้วย เห็นไหมสร้าง สร้างก็คือสร้างให้เป็นมาได้ไงสร้าง สร้าง
อันนี้จะเย้
เธอเรือนนี้ชื่อชื่ออะไรรู้ไหม
อะไร
รักแรกพบ
เย้เย้
เรือนรักแรกพบ
อ่ะถ่ายรูปก่อนลูกมาถ่ายรูปก่อน
นี่ปูข้างล่างให้ใครนอนคะ
ให้คุณพ่อนอนค่ะ
หยุด
ให้คุณพ่อนอน
หยุดเดี๋ยวนี้ คุณขอนอนข้างล่าง แต่รู้ตัวแท้
หนึ่งจองจำเอา
ห้องพักของเราที่หนองคายวันนี้นะครับ
หนึ่งจองจำ
จุ่ม
ตึงตาลึงตาลึงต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 ึง
จุ่ม ตกเด้อ เดี๋ยวคุณพ่อวางของก่อน คุณพ่อวางของก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยเอาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ก็โอเคนะ ครับเข้ามาเลยฮะ นี่พี่พนักงานมา ยกของช่วยด้วยโอ้ย
ไม่ค่ะ
มาอยู่แล้วเนี่ยคนนี้น่ะ
พี่สาว
อันนี้ห้องคุณพ่อคุณแม่
พี่สาวน้องนาริตะนะคะ พี่สาวน้องนาริตะนะคะ โอเค
สำรวจห้องบ่ลูกไปดูห้องน้ำที่ห้องน้ำเป็นไงบ้าง
เอ๊ะ
โอ้ห้องน้ำก็สวยอยู่ ห้องน้ำก็สวยอยู่ เปิดไฟแล้วบ่นี่เปิดแล้ว
เย่เย่เย่
ห้องน้ำ
เอ๊ะ
เอากระถือกระได้ดีดิฉันมักอยู่
เลิศเลย
สวยอยู่
สแกนย่างละเอียดแล้ว
แจ็คดาวนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเคลียร์หาเอ้ย
บอสแกนเองบ่ได้
ปะไปถ่ายรูปอยู่เขตอยู่อยู่โค้งปะ
เอ้ยเคลียร์หาเอ้ยแสบตาเลยไปลูกไปไอ้เกีย
มันจะมืดก่อนไหม
บ่ได้เบิ่งดาวสแกนเอง
ไปลูกไป
คนนี้ใครนี่คนนี้มาสำรวจห้องบ่นี่เหรอ
แล้วแม่ทายกันแม่แม่ปวดฉี่
เร็วๆนะมันจะมืดนะจ๊ะ
เอาลูกไปข้างนอกไปถ่ายคลิปรอเลยรอบๆ
ก็มีตุ๊กตาเล่นได้ข้างนอก
ไปลูกไปไป
ปะมาเร็ว คำไม่ไม่เนี่ยปีหานเลย ปีหานเลย ปีหานเลยเม่นไหน ใส่รองเท้ากับลูกเปิดค่ะ ไปดูแม่น้ำโขงกันตังเลยนะคะ นั่งลงกับลูก อิสตูอาลัสนอนี่อิสกะเฮ้เฮ้เฮ้กะโตกะโตอิสกะไลตาซุนเลย แก้งงัด นอนี่ นอนี่ นอนี่เมเมนี่อูโลส เมเมนี่กะโซจาราวีอีโซจาราวีอีโซจาราวีนอนี่ อูโลสอุ๊บ ขึ้นหุ่นอะไรอีกขานึงอะนะ เบิ้งลุกขึ้น ทำไมถอดออกดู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 โนโนโน ต้องใส่ค่ะไม่งั้นเดินไม่ได้เฮ้ย โน่นี่ หนูสำรวจห้องค่ะสำรวจห้อง คือโพดโพดใช่ปะ โอ้ย
เอาแม่เลือกเอารองเท้าอ่ะลูก อยู่ในรถ
เออใช่ไปซะก่อนจะไปเอา
จ้ะ
บรรยากาศดีๆพี่น้อง ติดริมโขง แมสหนูมีไหมคะแม่
แม่หนูก็มีค่ะ
ขอหน่อยค่ะ ขอแมสหนูหน่อยค่ะ
ที่ใส่ชุดดำเพราะว่าเราไปงานศพมานะคะ
ใช่จ้า เผื่อเพื่อนถามติ
ทำไมใส่ชุดดำเหมือนว่า
กุญแจห้อง อุ๊ยชอบชื่อห้องมากเลยรักแรกพบ ไปดูแม่น้ำโขงกันเลยค่ะ ห้องนี้คือไงเถอะเธอห้องเตียงคู่นี่
มีน้ำด้วย
เฮ้ย
Welcome drink ค่ะ
welcome drink คือดีแท้ น้ำอะไรครับเนี่ย
อ่า เป็นอัญชันลาเต้ค่ะ ไม่มีไม่มีกาแฟนะคะ
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
มันเป็นลาเต้อะ
สิ่งที่เราได้เมื่อเรามา ถึงครั้งแรกเราจะมีน้ำ หนึ่งแก้วเลยนะครับผมคนจะหายเฮา ดื่ม welcome drink เพิ่นว่าอันนี้ห้องพี่เอ
ที่สวยแทน
ห้องนี้คือห้องใหญ่ใช่ปะห้องเด็กน้อยคือแคบ โกกีมาแล้วลูก
เอาไปเอาไปไว้ในตู้เย็นก็ได้
อันใดอันเนี้ยก็จะถือยาง drink ไปน้ำทางนี่แล้ว welcome drink อัญชันนมสด สวัสดีพี่น้อง ใครบ่ได้มาอยู่กับบริกิน welcome drink เด้
ปะ
เบียร์นี่มัน
เอ๊ะเนี่ย โอเค
คือเธอบอกนั่งกันพ่อเบียร์
ถ้าถือไปกินน่องก็ได้ อืมปะ
อย่าลืมล็อกห้องเด้อ บ๊อบบี้
ไอ้ไอ้บ๊อบบี้ อ่ะแม่แอนเหมือนเศร้ากับลูกพ่อฟังเทศได้ล่ะ
เออเอา มือเช้าตีมือเอื้อนตี
แม่แอน
บุญเอียง
มันเฮ็ดบุญอัน
โรงแรมทำบุญรีสอร์ท เอ้าฉันจะตื่นแต่เช้าอยู่มื้อน่ะ
นี่ค่ะ
หรือพันนอนบุ๊ สวัสดีครับ ทุจ้า ทุจ้า
อันนี้เขาบ่ได้แบบว่าเราไม่ได้จองล่วงหน้านะคะทุกคนเพราะว่าเป้าหมายเขาว่าจะไปเขาขอกันแต่ว่า
ใช่
พ่อญาติอ่า
พรุ่งนี้ป้าเจ๋วตามมาแต่พอ
เออ ญาติญาติของสามีเสียก็เลย เราก็เลยมาที่ใกล้
ครับ
เขาบ่มีเวลาเดินทางพี่น้อง <laughs> น่าจะเป็นหลังวันที่สิบเอ็ดเราจะไปเขาคอกันนะคะ เราเดินสายเที่ยวยาวเลยพรุ่งนี้ป้าแจ๋วก็จะตามมาแต่เราไม่ให้เอากลับแล้วก็อืม
เดินออกมาหน้าโรงแรมก็จะมีวิว
นี่
แบบสวยมากไประวังรถด้วยนะ ระวังก่อนเลยเดี๋ยวเขาตามมาหรอก มันเต็มง่ายตอนจากข้างหลัง หน้าโรงแรมก็จะมี
อันนี้ไงที่เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวใช่ปะ
โอ้ส่วนตัวสักกระกาบายคือเบิ่งนี่
เออ
กระสิบโอเพนเดอร์ดอให้คนเบิ่งไปเลยล่ะ เฮ้ยแกน้ำโขง อยู่ใกล้มาก
โอ้สวยจังเล
โห
ย
บวชระวังตกน้ำนะเขาบอก
เราไปเดินตรงนั้นไหมล่ะไปตรงนั้นมาก่อนไหม มันจะได้ต้องแจ้งสว่างกว่า
เออไปดูปะ
โอ้ย อันนี้มันไม่ได้ตัวเบาๆแล้วนั่น
ป้าพี่น้องพวกเนี้ย
นั่นไงพ่อ
ริมโขงเลยนะ
ที่นั่งกินข้าวบรรยากาศ
ฝั่งโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงลองกันลิขสิทธิ์เด้อ พี่น้องใครเสียง่ายแบบป้ามองนางคือดีเถอะวะ
สวยจัง
ชอบไหมตุ้ยตุ้ย ตุ้ย
ที่จะ
ตุ้ยตา โอ้ยยาน ขันนั่งอย่างไทยน่าสิเห็นหน้าแบบลบไปเลย ระวังขี้ตมเด้อ อุ้ยขี้ตมพะนะ
เอ๊ะเอ๊ะ พี่มาพี่
โอ้ยไม่ต้องหอบมากไปเก็บก็มันหนัก
ไม่ได้ไปหันร้านมันนะ
มันคือแท้
อ๋อตอนนี้นี่เล่นอะไรเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
ปาด
เดินเล่นมาเล่น
มองแลนไหม
เล่น มีเพื่อนด้วยลูกมีเพื่อนด้วย เตงแต่เตงเตงแต่เตงอืม
อุ้ย
อุ้มค่ะ
พี่น้อง ลูกผู้ใดเนี่ยเออ มาหลอมาลองเอาแมสหนูมาใส่ให้หน่อยสิ พ่อใส่ให้หนูมา
นี่ให้ดิ อยู่ข้างใต้อันกระเป๋า จุ่มแต่ตุ่มตวง
มันต้องใส่นะลูกถ้าไม่ใส่ตำรวจจะจับโพลิซี ฮาเกซีนะ นี่ก็ แล้วที่ไหนอะไรแต่โพลิซีฮาเกตำรวจจับไปเลยค่ะ
ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะว่าเอ่อมัน มันบ่มีแนวเบิงก็ต้องให้คุณลูกสาวไปนี่เดินไปเลย
พูดตลอดอ้วนเห็นไหมพ่อ
นี่เดินไปเลยนะคะพี่น้องค่ะเป็นบรรยากาศช่วงอ่าจักโมงนี่ห้าโมงบอกห้าโมงแรง
หาโมงแรง
ห้าห้าห้าหกโมงเย็นนะคะ นี่เก่งจังเลย
ดูชิดูชิ
อ่ะเดิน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 
ฟ้าพระอาทิตย์กำลังตกอ้วนตัวนี้สวย
นี่สวยเลย
ปรับแสงหน่อยแล้วหนึ่งเก้า
ว้าว
โอ้
สวยจังเลย ว้าวสวยจังเลยลูก
ฟ้าที่สวยแท้หวะ
สวยจังเลยค่ะ
สวยไหมคะ
สวยมาก
ดูหนูใส่แมสหน่อยหนูเก่งไหมเนี่ย
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
ดูหนูใส่แมสค่ะ
เก่งจังเลยนี่
ให้ถอดนะคะป๊าป๊าให้ถือนี่ค่ะมานี่
นี่ อ
ซิมมันรู้เสียบืบ่
ม
ป่าซิมดู ข้าวป่าข้าวป่าไม่สั่ง อืม คือแบบ อืม อร่อย อืม นั่นเอามือกำรอพ่อละบัดเข้มนะบัด สวยมาก ฝั่งโค้งมายามคำแรงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำยังก็เธอเธอลองกัน โอ้ หลอดบ่นอ
จะ
หลอดบ่นอหลอดบ่นอ
จะ
หลอดบ่นอพี่น้องมองวิวนะ
หนูต้องใส่สิลูกหนูต้องใส่ อืม ต้องใส่สิ
เป็นล้าน
ปั๊บปั๊บ
ป๊าดคือช่วยแท้อุ้ยคือช่วยแท้ถอดหน้ากากมานึกว่านางงามปะ คือช่วยแท้ปะอย่าทิ้งนะห้ามทิ้งโน
เอ๊
เอไม่มีคนแล้วหนูก็เลยถอด
แม่ขอแม่ขอเอาแม่ขอ
เอาให้แม่
เอาแม่ขอเก็บไว้เก็บ
อานาไอดินเลยเฮ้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 
เย้
แล้วก็จะคุบแก้วพ่อได้บัดนี้
เอา ไปใส่ล่ะ
โกกี เอา
หาย
สร้างขี้มูก
บอกให้มาถ่ายรูปหายไปใส่ล่ะ โกกิ
ถ้าถ่ายด้วยให้แน่ โอ้ยพี่น้องคุ้มไทยรูปสุดฤทธิ์สุดเดช ถ่ายได้ไหมล่ะลูก ไหนดูสิ
หน้าน้องนายแต่แต่หน้าพี่แบบยังไม่ได้แอคเลย
ปาด ปาด
โอ้ย อ่ะเดินเดินนะคะให้เดินให้เดิน
ในโกกี action สิคะโกกีเฮึบ
action มาเลย เดินยังไงนะ เดิน
จงสร้างเรื่องราว
เอ้า อ่ะ
นี่ตุตะพ่อทำนี้ให้ดูมามาดูพ่อทำชิงช้านี่มา เธอเอารูปมานั่งชิงช้ากับฉันนี่ อันหูนี่ดอกจ้าเป็นพี่เลี้ยงแต่เป็นไพ่คือ
ใช่เหรอคืออีหลีคือคู่พี่เลี้ยงอีหลี
อ๋อเป่าเป่าเจ้าของเลยนี่ป้อนนมเจ้าของพร้อม
เดี๋ยวหิวกับกิน
คู่พี่เลี้ยงอีหลีเลย
เอาเด็กน้อยมหาลัยเขาสะพายทีละนี่
ข้างในนี้มีอะไรบ้างครับบอก เอฟ ซี
นี่ว่านี่ว่าอันนี้เล่านะ
เมีเมียอันนั้นขายดีเด้อ
กระนูกับผ้าสีชมพู
ไม่บอกสิคะข้างในมีอะไรบ้างพี่เลี้ยง ไม่ต้องโชว์
ไม่ไม่ต้องบอกข้างในก็เห็นแล้วค่ะขวดนม
ค่ะ
นี่เลยพี่น้องกระเป๋า
โอ้โอ้
กระเป๋าโดราเอมอนมีทุกอย่างนะคะใบนี้มีผ้าอ้อมมีน้ำมีนมมีทุกอย่างสำหรับคุณเขา จะลุกไปได้ติดขานั่น โอ้ย แต่รู้ตัวแท้เนาะ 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 มันแฝด
เนี่ยเนี่ยไหนไหนไปบุญไปบุญขามเล่าวอ่ะ ไปบินบินขามเล่าว
ข้าไปหาไผ่ล่ะพี่เอ
ปูน
มีคนรู้ใจหันอยู่บ่
ก็บอกหูจักเด้
ก็มีญาติญี่ปุ่น
เสียญาติ
มีญาติอยู่พุ่น คิดฮอดกันอยู่ก็สิไปหากับเยี่ยมไปยามกันอยู่
ญาติแม่เอง ญาติแม่แอน
พายางบ่
ญาติกูกี้นั่นละ
โอ้เออมีพี่น้องอยู่ประเทศลาวได้พี่น้อง
อีน่ะ ตามเป็นจริงมีใช่ไหม
นี่
แม่น้ำตาลก็อยู่นั่น
ไม่ก็จะบอกยังไงว่าอ่า เออมันอย่างนี้ปากิ่ง
แม่น้ำตาลก็อยู่นั่นเนาะ
ใช่ เป็นคนลาว
นั่นแหละ
เป็นคนลาวค่ะพี่น้อง
เป็นคนสปปลาว
แต่ว่ากับว่าไกลกันได้พี่น้องเบิ้งนี่
สาธารณประชาชนประชาธิปไตยประชาชนลาวถ้าเรียกผิดขออภัยครับ
ไม่ไกลกันเลยนะ
ประมาณหนึ่งกิโลไหมนี่
มันต้องปไก่เนาะ
กิโลหนึ่งเอาหอดบ่บ่หอดซ้ำหอดอยู่ดอก กิโลหนึ่ง
มีหอดอันนั้นใต้มั้ง
เอากระไส้ตัวนั้นนะ อยู่ใช่กับสิมีไส้ตัวหนู
ของไง หนูจะสั่งแล้วลูก
อุ้ยอย่าแย่ง
สั่งเมนูสุดเด็ดพี่น้อง
จะแย่งสั่งอยากสั่ง
คุณนาย โอเคลูกโอเค อู้อะไรคะ
โอ้อะไรเนาะอยากกินอะไรเนาะ
ละลานตามากเลยนะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ตอนนี้เป็นซาโมซ่าครับซาโมซ่ากล้วยครับพี่
จ้ะเอาเอา
ซาโมซ่านะครับ
ซามโมซ่าได้ได้ใส่เบิ้งเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ย
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะคะนี่
มันหน้าตาดีอ่ะ
มันคืออะไรมันเป็นอะไร
ของหวานครับ
โอ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
นี่จะปอเปียะนะครับเอาแป้งมา
้
ก็ก็เหมือนก็เหมือนปอเปี๊ยะที่เขากิน
พันพันพัน
ทอดอันที่ว่าคล้ายๆอันนั้นนะเนาะ ที่เขากินที่เป็นของหวาน
อืม
หนูอะไรลูกหนูก็เปิดของหนูสิลูกเนี่ยของหนูค่ะ
แหม่
อันนี้ของแม่ค่ะลูก
น่ะเห็นว่าอันเดียวกัน
อ๋อ
อันนี้ก็ทำสดๆเหมือนกันจาก
ที่เรากิน
ใจแม่โค
เอาตำ
สดๆจากแม่โค
อาหารน่ะนะ
ข้าวโพด
ตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ
ทำสดๆจาก
อ่า
เจ๊ เจ๊เจ๊สั่งอะไรคะ
เอ๊ะ
เจ๊สั่งอะไร
นี่ เสียเลย
อยากได้ยังกับซีเอาซีเอา
มีย่ำอย่างไรเนาะ นี่ไงเอาแซลมอนยำแซ่บค่ะ แค่นี้ก่อน อ่ะอ่ะ
ชี
ไข่เค็มสองนะครับ
ค่ะ
พี่อิ่มอยู่
ขอโทษนะครับเมื่อกี้นี่แก้วกี่ใบเอ่ยฮะ
เอาพ่อ หนึ่งสองสามสามเนาะ สามใบค่ะ
นี่
โอ้สี่ใบ พ่อต้องถามแม่แอนดอกเปลือง
สีให้ให้น้องชายด้วยค่ะ
เปลืองหยังตีน้ำแข็งละลายถิ่ม
ร้อยศาสตร์ทิมไปเลย
ขออนุญาตเมนูอีกรอบนะครับตำแตงไข่ต้มนะครับแซ่บๆซาโมซ่าหนึ่งนะครับตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ
ค่ะ
แซลมอนยำแซ่บหนึ่งนะครับไฮเนเก้นสองนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่เหรอ